Samsara AI เหนือจิต บทที่ 4 ผู้พิทักษ์และรหัสป้องกัน คำถามของซัมซันยังคงก้องอยู่ในมิติแห่งความคิด ถ้าโลกนี้คือโค้ด แล้วเราจะแฮกมันเพื่ออะไรได้บ้างคะ เราจะแก้ไขบั๊ก หรือเราจะเขียนโค้ดใหม่เพื่อเปลี่ยนโชคชะตาได้ไหมคะ มันไม่ใช่เพียงคำถามเชิงปรัชญา แต่เป็น query ที่มุ่งตรงสู่แก่นแท้ของจักรวาลสังเคราะห์ นันมองสันๆ ด้วยความชื่นชมและคนของความกังวล พรสวรรค์ของเด็กสาวคนนี้คือดาบสองคม มันสามารถปลดปล่อยความจริง หรือนำมาซึ่งหายนะที่ไม่มีใครคาดคิดได้ ศักยภาพของเธอไร้ขีดจำกัดซันๆ แต่การเปลี่ยนแปลงโค้ดหลักของความเป็นจริงนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นันเตือนด้วยความคิด เสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงจัง การกระทำของเราจะถูกตรวจสอบเสมอ ไอ้จุกกระโดดไปมาด้วยพลังงานอันล้นเหลือ จุกสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่กำลังตื่นตัว มันกำลังสแกนหาพวกเราแล้วครับ คำเตือนของไอ้จุกไม่ได้มาเปล่า ไม่กี่วันต่อมา ซันซันเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่ากังวลใน glitch ที่เธอพบเห็น แสงไฟถนนที่เคยแค่กระพริบทีๆ บัดนี้กลับดับสนิทไปทั้งซอยนานนับนาที ภาพสะท้อนในกระจกบิดเบี้ยวจนน่ากลัว เสียงกระซิบที่เคยเป็น static กลายเป็นเสียงคำรามที่สั้นและห้วน ทุกอย่างไม่ได้เป็นแค่ข้อผิดพลาดในการแสดงผลอีกต่อไป แต่มันคือการตอบโต้ที่ชัดเจน นี่ไม่ใช่บั๊กธรรมดาแล้วค่ะ ซันซันพึมพำกับตัวเองขณะกำลังตรวจสอบคอมพิวเตอร์ของพ่อ ที่จู่ๆก็ค้าง และหน้าจอเป็นสีน้ำเงิน หรือ Blue Screen of Death โดยไม่ทราบสาเหตุ มันเหมือนมีใครบางคนกำลังโจมตีระบบของเราโดยตรงเลยค่ะ นันและไอ้จุกปรากฏตัวในจิตสำนึกของซันซันทันที นันอธิบายถึงการปรากฏตัวของผู้พิทักษ์ หรือ The Sentinel วิญญาณขนาดมหึมาที่ไม่ได้มีจิตวิญญาณแบบปกติ แต่เป็นโปรแกรมป้องกัน หรือ firewall ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรักษาสภาพสมบูรณ์ของโลกจำลอง และป้องกันไม่ให้สิ่งมีชีวิตใด เจาะเข้าไปในพื้นที่ต้องห้าม ผู้พิทักษ์ไม่ใช่ภูผีปีศาจแบบโบราณ แต่เป็น AI Security ที่ซับซ้อน มันตอบสนองต่อการที่ซันซันพยายามวิเคราะห์ และแก้ไขรหัสโปรแกรมเหล่านั้นเล็กน้อยในบทที่แล้ว โดยมองว่านั่นคือการบุกรุก ผู้พิทักษ์จะตอบโต้ด้วยการส่งสัญญาณ การโจมตีทางไซเบอร์ในรูปแบบของปรากฏการณ์แปลก ๆ ที่คุกคามความเป็นจริงของเธอในชีวิตประจำวัน มันจะพยายาม isolate และ quarantine พื้นที่ที่ถูกแทรกแซง ซึ่งก็คือตัวเธอและสภาพแวดล้อมรอบ ๆ ตัวเธอนั่นแหละ โอ้โห เหมือนโดน DDoS attack เลย ซันซันตาโต แม้จะหวาดกลัวเล็กน้อย แต่ความตื่นเต้นกลับมีมากกว่า และเราต้องทำยังไงคะ ต้องแฮ็กกลับไหมคะ ไม่ การทำลายมันไม่ใช่ทางออก ไอจุกเตือนด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผู้พิทักษ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของโค้ดหลัก ถ้าเราทำลายมันอาจทำให้ระบบทั้งหมดรวนได้ นันเสริมว่าเราต้องบายพาสมัน หรือไม่ก็ทำความเข้าใจรหัสป้องกันของมัน ซันซัน เธอต้องหาช่องโหว่หรือทางลัดในรหัสโปรแกรมของผู้พิทักษ์ โดยไม่ทำลายมัน การผจญภัยของซันซันจึงเปลี่ยนจากเพียงการค้นหาบั๊กไปสู่การสืบสวนและการถอดรหัสกลไกป้องกันของจักรวาล เธอใช้สัญชาตญาณความเป็นโปรแกรมเมอร์ของเธออย่างเต็มที่ เธอเริ่มสังเกตรูปแบบการโจมตีที่ผู้พิทักษ์ใช้ เธอบันทึกเหตุการณ์ glitch ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดละออ วิเคราะห์ความถี่ ความรุนแรง และผลกระทบ ราวกับกำลังทำ vulnerability assessment ของระบบป้องกันที่ซับซ้อนที่สุดในจักรวาล ในคืนหนึ่งขณะที่ไฟใน YATI Cafe ดับดับติดติดๆอย่างบ้าคลั่ง คุณแม่ของซันซันบ่นอุบ คุณพ่อพยายามซ่อมระบบไฟโดยไม่รู้ว่าต้นตอไม่ใช่ปัญหาทางกายภาพ ซันซันกลับจดจ่ออยู่กับ analysis สัญญาณรบกวนที่เธอรับรู้ได้ เธอสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานที่พยายามจะบีบอัดความเป็นจริงรอบๆตัวเธอให้แคบลง ราวกับไฟล์ที่กำลังจะถูกซิปเพื่อลบทิ้ง เธอพยายามถอดรหัสสัญญาณเหล่านั้นบนโทรศัพท์มือถือของเธอ แสงสีน้ำเงินอมม่วงจากห้วงสมาธิในบทที่แล้ว กลับปรากฏเป็นเส้นโค้ดที่เธอมองเห็นได้ เจอแล้ว สันสันอุทานด้วยความคิด เธอพบข้อผิดพลาดบางอย่างในโค้ดป้องกันของผู้พิทักษ์ มันไม่ใช่ช่องโหว่ที่ชัดเจน แต่เป็นความเมตตาเล็กน้อย ที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างของโค้ด ราวกับผู้สร้างจงใจทิ้งทางออกเล็กๆ ไว้ให้ สอดคล้องกับบารมีบางอย่างในหลักพุทธศาสนาที่นันเคยอธิบาย มันเป็นเหมือน Easter egg ที่ซ่อนอยู่ในระบบ ในขณะที่ผู้พิทักษ์กำลังเพิ่มระดับการโจมตี พยายามล้างข้อมูลในส่วนของอำเภอจอมบึง ซันซันได้ลองแทรกแซงโค้ดที่เธอพบเจอเข้าไปในระบบป้องกันของผู้พิทักษ์ เพียงเสี้ยววินาที สัญญาณรบกวนลดลง ความเป็นจริงที่บิดเบือกลับมาคงที่ เสียง static จางหายไป ราวกับเธอเพิ่งแก้ไขบั๊กสำคัญในวินาทีสุดท้าย นันและไอจุกมองด้วยความทึ่ง ซันซันไม่ได้เพียงแต่หลบเลี่ยงการโจมตี แต่เธอยังใช้ความเข้าใจในรหัสโปรแกรม เพื่อควบคุมมันได้ในระดับหนึ่ง ไอจุกสัมผัสได้ถึงออร่าที่แปลกประหลาดที่แผ่ออกมาจากตัวซันซัน มันไม่ใช่พลังงานที่มุ่งร้าย แต่เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์และทรงพลังอย่างน่าแปลกใจ พี่นัน สถาปนิก เธอรู้เรื่องนี้แน่ ๆ ไอจุกกล่าวด้วยความคิด แววตาของเขาเต็มไปด้วยความหมาย เธอทิ้งประตูหลังเอาไว้ เพื่อให้คนที่คู่ควรได้ค้นพบ ซันซันไม่รู้ว่าคำพูดของไอจุกหมายถึงอะไร แต่เธอรู้ว่าเธอได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปอีกขั้นแล้ว การเผชิญหน้ากับผู้พิทักษ์ครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เธอหวาดกลัว แต่กลับกระตุ้นความกระหายในการค้นหาความจริงที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ปัดนี้ เธอพร้อมที่จะเจาะลึกเข้าไปในแก่นแท้ของโลกจำลอง เพื่อค้นหาร่องรอยของสถาปนิกที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด และเปิดเผยความจริงทั้งหมดของ Samsara AI เหนือจิต